น้ำตาลมานานนะกินกาแฟใส่เกลือจะบ้าง มัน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 ยุติปัญหาได้หมดนะยุติปัญหาได้หมดเลย เพราะยังไงมันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือ ไม่ยึดไม่ถืออะไรจนเกินไป ถ้าเรารู้จักปล่อยรู้จักวางในความทุกข์ในส่วนนี้ก็ไม่เกิด แล้วมาในช่วงที่สองพระสูตรนี้มีสองช่วง ในช่วงใหญ่ๆนะฮะ ช่วงที่สองก็ทรงแสดงแบบแนวเดียวกับอนัตตขึ้นถึงเหมือนกัน ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเมื่อได้สดับแล้ว พิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้นะถ้าจะลืมมีสามช่วงนะได้สดับแล้วพิจารณาแล้วก็เห็นอยู่นะ คือมันต้องได้ทั้งสามช่วงไม่ใช่ว่าฟังแล้วแล้วก็เรียบร้อยไม่ใช่อย่างนั้น ได้สดับแล้วพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้ สามช่วง ซึ่งหมายความว่าในชั้นของการฟัง ก็คือสุตามยปัญญา พิจารณาก็คือจินตามยปัญญา เห็นอยู่ก็คือภาวนามยปัญญาเรียบร้อยนะใช้คำเพียงสามคำนั้นเอง อย่าลืมของพระพุทธเจ้าในอย่างที่มาบอกว่าทรงสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ คำของพระองค์จะกระชับความไว้เสร็จ และกระชับผลในเชิงการปฏิบัติไว้ด้วย ถ้าเราทำตามพระองค์ได้จริงๆนั้นจะไม่มีปัญหาอะไร อริยสาวกเมื่อได้สดับแล้วพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้ ดังนั้นคำว่าเห็นในความหมายนั้นจึงเห็นด้วยปัญญา เห็นอะไรเห็นโทษของกิเลส เห็นโทษของเพลิงกิเลสทั้งสามนะฮะ เพลิงกิเลสทั้งสามคือราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะ แล้วเห็นโทษของเพลิงทุกข์ทั้งแปด คือความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์ความเสียใจความคับแค้นใจ จะเห็นโทษของทุกข์เหล่านี้ ย่อม เบื่อหน่ายในรูป นะทรงแสดงแนวเดิมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะง่ายๆนะฮะ ย่อมเบื่อหน่ายในอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งและก็อารมณ์ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในเวทนา เวทนาเนี่ยฮะตัวทำให้ติดมากที่สุดเลย ท่านเห็นว่าเวทนาคือความเสวยสุข เป็นตัวที่ดึงเราไปมากที่สุด เช่นเราอยากดูอยากเห็นอยากเที่ยวอยากฟังอยากอะไรต่ออะไรนะก็เพราะเราต้องการเวทนานะ ต้องการสุขเวทนา ต้องการไปรับประทานอาหารที่ภัตตาคารแพงๆมันก็ต้องการอร่อยคือสุขเวทนา ไปเที่ยวทัศนาจงนาจรไปต่างประเทศอะไรอะไรกันเหมือนกันนะ มันก็ต้องการเวทนานะ ต้องการในเวทนาคือสุขเวทนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ต้องการสุขเวทนา ต้องการเห็นที่จริงไอ้ตัวตัวจริงๆมันก็คือเวทนาต้องการสุขเวทนา ไอ้ตัวเวทนานี่เราชอบมากนะ เพียรพยายามอย่างไรก็ตามก็เพื่อเวทนาและแม้แต่ในการปฏิบัติ ทำความสงบมันก็เพื่อกสุขเวทนาเหมือนกันนะ เพื่อสุขเวทนาเหมือนกัน เราจะพบว่า ในช่วงนี้ในช่วงการปฏิบัติเวทนาจึงมีลักษณะเหมือนยานพาหนะ ที่อาศัยข้ามฟาก เราก็ต้องคว้าแกไว้ก่อนแหละ แต่ว่าในที่สุดพอเราขึ้นฝั่งเราก็ทิ้งไม่ยึดไม่ติดในเวทนานั้น เพราะฉะนั้น พอเบื่อหน่ายนะฮะ ทรงแสดงแนวเดียวกับอนัตตรงนี้พอพอเบื่อหน่ายก็จะคลายกันนะจะเบื่อหน่ายในในลำดับนี้ฮะแต่ว่าเออ ชื่อนั้นต้องจำเอา ก็ก็ก็ไม่ยากอะไรนะฮะอายตนะภายในภายนอกวิญญาณสัมผัสเวทนาสามอย่างไอ้สี่อย่างเนี่ย สี่กลุ่มไม่ใช่สี่อย่างก็อย่างละหกเหมือนกันนะฮะเวลาทรงแสดงอย่างละหกเหมือนกัน แต่ท่านทั้งหลายอย่าลืมนะฮะว่าการแสดงธรรมะในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าหรือแนวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง คล้ายๆกับมันซ้ำอะฮะ คล้ายๆทำไมพูดซ้ำๆซ้ำๆอย่างนี้ นั่นคือเหตุปัจจัยหลายอย่างประการแรกคือไม่มีหนังสือ ไม่มีหนังสืออ่านนะฮะ ประการที่สองนั้นถ้าพูดผ่านเนี่ยมันไม่สะดุดใจ ถ้าพูดผ่านไม่สะดุดใจ แต่ถ้าซ้ำบ่อยซ้ำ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 ไอ้จิตมันเริ่มปรับเข้ามาคิดปรับเข้ามาวิเคราะห์ในเรื่องเหล่านั้น เพราะงั้นในชั้นที่ทรงแสดงตากับรูปหูกับเสียงอะไรต่ออะไรอาจจะไม่คิดก็ได้ฮะพอจมูกกับกลิ่นมาเริ่มคิดแล้ว เริ่มคิดแล้วเอ๊ะทำไมมันร้อนหมดไปเลยอย่างเงี้ยก็หาอะไรไม่ร้อนไม่ได้เลยมันก็เริ่มคิดนะ ก็ทำให้พิจารณา ทำให้พิจารณาแล้วก็เห็นอยู่ตามแนวทั้งสามช่วงตามสามช่วงของความคิดได้ ทีนี้ถ้าถ้าถ้าลองทดดูนะฮะพระสูตรที่ควรแก่การทดลองดูที่สุดนะฮะ อามาจะมองเห็นอนัตตลักขณสูตร อนัตตลักขณสูตรเนี่ยอามาแปลสวดแปลได้มันตั้งเป็นเนนโดยเด็กๆนะ สวดแปลพอสวดแปลนั่งหลับตาแปลแปลอนัตตลักขณสูตรนี่เป็นสุขที่สุดเลย เป็นสุขมากไปตอนนั้นเป็นเนนเล็กๆเนี่ยไปบางทีก็นิมนต์ไปให้สวดแปลให้ฟังก็นิมนต์ไปกันเดียวไปไปไปสวดเที่ยวเดียวเกิดคนเกิดชอบอยู่ตลอดงานเนี่ย ให้ฟังตลอดงานนะฮะ เพราะมันมันมันท่านท่านลองท่านลองสวดนะฮะแล้วหลับตาแล้วพิจารณาตามไปประสงค์แสดงรูปอย่างนั้นเวทนาก็อย่างนั้นสัญญาก็อย่างนั้นสังขารก็อย่างนั้นวิญญาณก็อย่างนั้น มันก็แนวเดียวกับอาทิตตปยายสูตร เราจะเห็นว่าเราค่อยๆเกิดความเข้าใจขึ้น ค่อยๆเกิดความเข้าใจแล้วก็มองเห็นอะไรชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าเพียงแต่การฟังมันก็เหมือนกับนั่งรถไฟดูทิวทัศน์นะมันมันไม่ไม่ไม่อะไรสักชัดสักอย่าง มันต้องพิจารณาจนเห็น เพราะงั้นก็คือการ การวิเคราะห์วิจัย ที่ที่ที่บางครั้งต้องใช้เพียงแต่ว่าใส่ใจ ใส่ใจแล้วก็พิจารณาเจาะดูเรื่องเหล่านั้นเจาะลงไปลึกๆนะเราก็จะเห็นเรื่องความจริงที่ทรงแสดงไว้ชัดเจน หกนะสัมผัสหกเวทนาหก ก็ก็ก็ไม่ต้องนับเป็นหกก็ได้คือนึกอายตนะภายในภายนอกเป็นหลักไว้กันแล้วกันนะฮะ ถ้าท่านในกรณีที่ยังไม่เคยอ่านยังไม่เคยจำเขานะ นึกถึงนึกถึงตัวของเราเนี่ยฮะสิ่งที่เราเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสูดดมด้วยจมูกลิ้มด้วยลิ้นถูกต้องด้วยกายนะฮะแล้วก็รู้ด้วยใจไม่ต้องจำก็ได้ก็นึกก็ออก ย่อมเบื่อหน่ายในเรื่องเหล่านี้ พอเบื่อหน่ายนี่จิตมันจะคลายนะฮะ มันจะคลายกำหนัด คือคลายกำหนัด คลายความยึดความติดในสิ่งเหล่านั้น ยิ่งคลายมากเท่าไหร่ นะคลายได้มากเท่าไหร่ก็ตาม จิตใจของเราก็จะ มีความสงบมีความเยือกเย็นขึ้นเท่านั้น พอคลายกำหนัด พอคลายกำหนัดได้จิตก็พ้น คำว่าพ้นในที่นี้ก็คือวิมุตตินะฮะหลุดพ้นแต่แต่อย่าลืมว่า ตรงนี้ตรงนี้มันก็เหมือนกันในอนัตตลักขณสูตรนะอนัตตลักขณสูตรตรงตรงใช้คำว่าเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายดัตตบังข้อนี้อันเธอทั้งหลาย พึงพิจารณาเห็นด้วยปัญญาชอบพิจารณาจนเห็นด้วยปัญญาชอบตามเป็นจริงแล้วอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกัน นะได้สดับแล้ว พิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้ พอเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด พอคลายกำหนัดจิตเราก็หลุดพ้น ไอ้คำว่าหลุดพ้นในความหมายของศาสนาที่ท่านใช้คำว่าวิมุตตินะฮะ มันก็มีอยู่สามระดับด้วยกัน ที่จริงมันมีอยู่ห้านะฮะแต่ว่าแต่แต่ว่าสรุปแล้วก็มีอยู่สาม คือระดับหนึ่งมันจะคลายไปเป็นจุดๆมันจะคลายกำหนัดไปเป็นจุดๆพอเราคลายในจุดใดความโศกในจุดนั้นก็หายนะความโศกความ ร่ำไรรำพันความทุกข์ความเสียใจความคับแค้นใจอะไรต่ออะไรมันคลายได้มันก็หาย หายไปในจุดนั้น ทีนี้ปัญหาที่ว่าทำยังไงจึงจะพิจารณาเห็นได้เนี่ย ที่จะให้มันเกิดดับได้ในจุดนั้นๆซึ่งถ้าหากว่าเราเราลองมองดูบางครั้งนะฮะ บางครั้งมันไปใช้กิเลสเรียกหนามบ่งหนามใช้กิเลสแก้กิเลส เอากิเลสกับกิเลสเนี่ยมาแก้กันเลย ถ้าทั้งหลายก็นึกออกที่พระเวสสันดรใช้ ใช้กับพระนางมัทรีนะฮะคือเอากิเลสแก้กิเลส เรียกหนามหนามบ่งหนาม พระนางมัทรีนั้นเกิดโศกอย่างแรงด้วยอำนาจราคะ คือโลภะด้วยราคะในความผูกพันเยื่อใยในลูกนะฮะลูกหายไปนี่ท่านนั่นนั่นเสียพระทัยมากเลย พระเวสสันดรใช้อะไรใช้โทสะ ไปหากล่าวหาว่าไปคบชู้สู่ชายกับนักศิษย์วิทยาธรคนตันโอ้ยพูดหายเลย โกรธใหญ่เลย ถือว่าเป็นศพประมาทแรงๆไอ้โศกะมันหาย โศกะมันหายไปเลย แต่วิธีนี้มันมันสำหรับแก้คนอื่นนะ สำหรับแก้คนอื่น ซึ่งก็ ต้องมีทีหนีทีไล่พอสมควร ต้องมีอุบายวิธีพอสมควรกิเลสแก้กิเลสได้นะฮะสำคัญว่าเราใช้เป็นหรือเปล่า เพราะว่ากิเลสสายสายนี่ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันก่อให้เกิดความโศกนี่มันมันมันแรงมากมันกัดกร่อนใจมากแล้วมันมัน มันอยู่ได้นานนะฮะ ส่วนกิเลสสายโทสะมันอยู่ไม่ได้นาน ดังนั้นเมื่อเมื่อดึงไอ้ลูกศรคือความโศกออกได้แล้วเนี่ย พอเกิดโทสะขึ้นมาถึงแม้เราจะดึงด้วยโทสะก็ตามนะฮะโทสะแกอยู่ได้หน่อยเดียวแกก็หายแล้ว ก็ทำให้คนตั้งหลักได้ นี่ในกรณีที่ใช้แก้คนอื่นว่าโบราณนี่เขาท่านก็ใช้กันท่านเยอะใช้หลายวิธี ไม่ใช่ว่า เราจะเอาเป็นวิธีตรงตัวเสมอไปบางครั้งมันก็ต้องต้องใช้วิธีอื่น หรือว่าอย่าง อย่างกิเลสสายเดียวกันแล้วมาต่อกันที่เคยยกตัวอย่างพระนนท์นะฮะพระนนท์ที่พระอนุชาพุทธเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็ใช้กิเลสสายราคะมา บ่งกิเลสสายราคะ กิเลสสายเดียวกันเอามาบ่งด้วยกันได้ พระนนท์นั้นจิตใจในเจ้าสาวของท่านคือนางชนบทกัลยาณีนั่งกรรมฐานไม่ได้แล้วใจได้ยินในเสียงเท่านั้นเอง พระเจ้าก็เอานางอัปสรเข้าล่อ เอาเข้าล่อไปนำไปดูสวยๆงามไปเรื่อย ท่านก็ชอบท่านก็อยากได้ทุกองค์ทุกองค์ พระเจ้าก็ ถามว่าเธออยากได้บอกอยากได้เอาถ้าอยากได้ตั้งใจ ตั้งใจปฏิบัติพรหมจรรย์และเรารับประกันจะให้ได้นางอัปสร นี่ซึ่งซึ่งจะเห็นว่าเป็นวิธีเป็นก็เรียกว่า เป็นโวหารเทศนา พระพุทธเจ้านั้นทรงมีโวหารมีวิธีที่จะแก้ ไอ้กิเลสแก้ความรู้สึกนึกคิด